เดี๋ยวก็ไป ใช่ล่ะ ใช่ ย่างไปใส่ ย่างไปใส่ อุ้ย ตดใจกัน ไปไป
ไป ไป อ่ะขึ้น
เอาใส่เกือบ
ใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อน เคาะออกยังล่ะ เคาะแล้วยังต้องเคาะอีกถ้าเคาะแล้ว เคาะออกถ้ามีงูมีหยัง ไป มา มา ล็อกประตูด้วยนะแม่ แม่ไปด้วยไหมแม่ มามิเรียกมามิ เอามาขึ้น มามาเดี๋ยวล็อก มา มามา ไป มาลุกขึ้นมดกัดนะลุกขึ้น จะร้องทำไมเราเดี๋ยวพ่อจะพาไปอยู่หอมก้อยก็ อุ้ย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 เป็ดบินมา เป็ดบินเป็ดบิน อุ้ยเป็ดบิน เป็ดบิน เดี๋ยวรอมามีก่อน แป๊บนึง อย่าขี้ร้องเออเออไปไปไปสตาร์ทก่อน อืม อ่ะไป ขึ้น อ่ะ จับ จับหนูจับ จับ อืม มามีเร็วๆหน่อย มามีอ้วนเร็วๆหน่อย
ใช่ครับ
เจ้า ไปให้ ให้แม่ขับ มา เอาแมมโอ้ย ตื่นมากินแมมอีก
มันได้กินตั้งแต่ตีอันตั้งแต่
เอ้ยนั่ง
หาทุ่มถึงเที่ยงคืนพุ่น
เหรอเอา ไป แต่ว่าสิไปหาซื้อผักก่อนพี่น้อง สิบกหน่อไม้ใส่หมู สู่พี่สู่น้องกินป้าดอกบัวงามจ้ะวะ
เก็บไหว้พระ เก็บมาพับไหว้พระ
พูดนะ ดอกบัว บ่ได้ไปถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง บ้านสวนบ้านสวนบ้านทุ่ง ยามหน้าฝน บ่ต้องมาหาตาหน่อยเด้อถ้าบ่ถ้าผู้ใดมีรถอ่ะ ออฟรถหรือรถหยังก็มาก็ได้ครับผมที่บ่ ย่านเปลี่ยนย่านหยังแหม <laughs> แต่ว่า ถ้ารถใหม่ๆงามๆ ตาหน่อยขอบอกเลยว่าเละแน่นอนครับผม ต้องมาหน้าหนาว นะแม่เนาะ
บรรยากาศดีเด้หน้าหนาว
ถ้าหน้าหนาวนี่โอ้โหสุดยอดบรรยากาศครับผมตอนเช้าหมอกเหลียวเมืองนี่มันจะหมอกนะแม่เนาะ
บรรยากาศดี
หมอกเต็มทงเลยนะ
นอนกับโอ้ย
นอนกับ สบาย
แม่น
น้ำก็ไม่ต้องอาบ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าหนาว มันยังเอวานปุ๋ย
วัดปุ้ยบ่
บ้านปุ๋ยให้ยาแล้วกัน งานหลาย เออหนามันยังเอหลายเลยเนาะ
แม่น
กับหยาบอีกขึ้นเลย โอ้ย ผมกระโดดเข้าไปดอก เราเราก็โดดนี่แหละแต่ว่าก็ต้อง บ่ต้องโดดเมียดอก หาตักไปเอา ไปทางทาง นี่ เอ๊ยยิ้มหวาน นี่ยิ้มหวานเอ๊ะ ถ้าชมดูนะ
เรื่องบักขาวเรื่องบักขาว
แมน
แม่น
แมน โอ้ย บ่แมนอยู่เฮียนพุ่น แกบ่ได้มาดอก แกมาลัด
กูกับว่าพี่เด้
แกมาลัดเอาอยู่พี่ก็ได้ผู้สาว อ่า ถึงภายในหมู่บ้านแล้ว อุ้ยนี่ทำไมเล็บแดงจัง
ต้องแดงว่ะ
ฮะ
ต้องแดง
มีเฮลูบอยด้วยนะแม่
เออ
หัวก็หอมจังเลย ตีดตีดถึงบ้านย่าแล้ว
ถึงโรงเรียนแล้ว
มา มา ลง
หาแม่อยู่นี่เด้อ
เดี๋ยวแม่ไปซื้อกับข้าวก่อน ไป ไป เอา ขึ้นไป ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
โอ้ยเอ้ยก็ไปโรงเรียนมาแล้วนี่หล่ะอยู่ผู้เดียว
ครับพี่
ก็ปูเนาะ
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
อีหล่ะไปบ่ไปโรงเรียนหรอกบ่ทันได้ไปเนาะ เนาะ อืม หอมดิ หอมเว้ย หอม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  หอมหอมหอม เขาไปยัง ฮะ
ฮ้อน ฮ้อนเดี๋ยวมันตากแดด
ห้องแล้วมันแดด
ว่าฮ้อนว่าซั่น ตากแดดก็ฮ้อนฮ้อนแล้วอิหยังกัดไข่ล่ะ หึ อิหยังกัดขา ไปพ่อเปิดประตูให้ ถอดรองเท้านำ ถอดรองเท้านำลูกถอดรองเท้านำ ถอดรองเท้าก่อน แน่ ยังกัดขา ห่อนแต่เช้าเลยเนาะ โอ้ย ฮ้อน นอนลงถอดรองเท้าออก นะแต่หน่อยเมืองขาให้เขาก่อน จะเป็นหยัง สวัสดีครับ